อุ้ม ลักขณา ตอบหลัง เอ็กปิยะ อยากขอดูแลเผยรักครั้งใหม่ ภาพคู่หนุ่ม คุณแม่สุดแซ่บอุ้ม ลักขณาที่วันนี้จะมาไขข้อสงสัยหัวใจตอนนี้โสดหรือไม่โสดพร้อมเปิดใจเบื้องหลังทริปฝรั่งเศสกับอดีตแฟนเก่าเอ็กปิยะที่ทำเอาหลายคนลุ้นจะมีโอกาส return รักหรือเปล่าจนลั่นถามกลางรายการ เธอจีบฉันหรอ พร้อมผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีพีเคปิยวัฒน์และเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ทริปฝรั่งเศสเอ็กเขาดูแลทำกับข้าวให้กินเป็นยังไงบ้าง อุ้ม เป็นมิตรภาพดีๆคนที่เคยคบหากันแล้วเลิกกันไปนานมากอุ้มไม่ได้เจอกับพี่เอ็กไม่ได้คุยประมาณเจ็ดปีได้พอเรามีโอกาสได้กลับมาเจอกันมันเป็นทริปที่อุ้มอยากไปพักใจพอดีคือเราอยากไปฝรั่งเศสนานมากแล้วว่าไปคนเดียวไม่กล้าเพราะว่าไหนจะลูกแล้วดิสนีย์แพ้อาหารแล้วไม่มีคนดูแลต้องย้อนก่อนว่าพี่เอ็กเป็นพี่ชายของเพื่อนสนิทอุ้มตั้งแต่สมัยมัธยมเราเลยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆมันเลยเป็นความผูกพันแบบพี่น้องด้วย เห็นเขาบอกว่าชวนอุ้มไปเป็นช่วงที่อุ้มกำลัง down รู้สึกว่าอยากดูแลหัวใจ อุ้ม ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเราถึงตัดสินใจไปกับเขา อุ้ม เราไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดเป็นเรื่องแฟนเก่าหรือว่าแฟนปัจจุบันหรือว่าอนาคตจะเป็นอะไรกันเราคิดแค่ว่าเราอยากไปพักใจอยากพาลูกไปเที่ยวไปทั้งที่เรามีคนที่มีบ้านอยู่ที่นั่นไปพักบ้านเพื่อนพี่เอกแล้วเพื่อนสนิทเราที่เป็นน้องพี่เอกก็บินไปกับลูกเหมือนกันไปเจอกันที่นู้นพี่เอกก็อาสาว่าถ้าจะไปก็บินพร้อมกันพี่จะได้ช่วยถือกระเป๋าเราไม่ได้คิดอะไรเลยก็ไปแบบลุงเอ็กน้องดิสนีย์อุ้มสามคนช่วยเหลือดูแลกันแล้วแกบอกว่าถ้ากังวลเรื่องทำกับข้าวที่นั่นมีครัวเดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้ เพราะแกก็เป็นคนเรื่องมากเรื่องกินเราเลยขนวัตถุดิบไปให้เขาทำ เห็นว่าเขาตื่นตั้งแต่ตีห้าเลยมาทำกับข้าวให้ดิสนีย์ อุ้ม ดิสนีย์ตื่นเช้างงเวลาที่นู้นเขาตื่นตีห้าแล้วไปเรียกพี่เอ็กทำกับข้าวให้หน่อย หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเที่ยวด้วยกัน อุ้ม แล้วทำไมถึงไม่เที่ยวด้วยกันก็ไปด้วยกันไม่ใช่ไปแค่สามคนมีน้องสาวและคุณแม่ของพี่เอ็กด้วยเราไปกันเป็นกลุ่มอยู่ในบ้านหลังเดียวกันซึ่งบ้านมีหลายห้องนอนก็จะมีบางวันที่อุ้มฝากลูกไว้กับพี่เอ็กไม่ได้มีเวลาช้อปปิ้งแบบสาวๆเลย แสดงว่าหนูดิสนีย์เข้ากับพี่เอ็กได้ดี อุ้ม ดีมากงงมากว่าเข้ากันได้ยังไง ทำไมเราไว้ใจที่จะทิ้งลูกไว้กับเอ็ก อุ้มเขาเป็นผู้ชายที่เลี้ยงเด็กเป็นเขาเลี้ยงหลานแล้วหลานกับดิสนีย์ไว้ใกล้กันอยู่กันสามคนฝากไว้แค่สองชั่วโมง ขอไปเดินช้อปปิ้งตรงนี้นิดนึงเขาเข้ากันได้ดูแลกันได้ช่วยยกของก็มีดราม่าว่าทำไมต้องอุ้มรถเข็นขึ้นมาทำไมไม่เอาลูกขึ้นมาจากรถเข็นคือลูกหลับไงแล้วพี่เอ็กเขาสงสารเลยช่วยยกขึ้นบันได ดูจากในคลิปหลายๆคลิปมันจิ้นจิกหมอนอากาศฝรั่งเศสช่วงนั้นหนาวแต่ดูอบอุ่นจังเลย อุ้มเหรอคะเห็นคลิปที่คุณเอ็กพูดรู้สึกยังไง อุ้มน่ารักค่ะขอบคุณพี่เอ็กมากๆอุ้มขอบคุณตั้งแต่อยู่ที่นู้นแล้วว่าถ้าไม่มีพี่เอ็กคงเหนื่อยมากเพราะการที่เราดูแลลูกที่แพ้อาหารซื้อทุกอย่างทำเองเราไม่ใช่คนท้องถิ่นเราไม่รู้อะไรเลยพี่เอ็กเขา support ดูแลจริงๆมันเป็นมิตรภาพดีๆความรู้สึกดีๆของเราสองคนมันดีมากเลย เขาพูดคำหนึ่งว่าเวลาเราเห็นคนที่เราเคยรู้จักหรือว่าเราเคยรู้สึกดีๆด้วยเห็นเขาเสียใจแล้วเราอยากไปอยู่ตรงนั้นแล้วทำให้เขาหัวเราะได้อุ้มว่าไง อุ้ม ทัดใจขอบคุณมากอย่างที่บอกพี่เอ็กไม่ใช่คนที่พูดอะไรเยอะหรือแสดงออกอะไรเยอะแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันมานานแล้วมีเคยผิดใจกันไปช่วงหนึ่งแล้วไม่ได้มานั่งเคลียร์กันว่าผิดใจเพราะอะไรมันก็ผ่านไปพอมาเจอกันตอนนี้มันก็เหมือนอุ้มเป็นเวอร์ชั่นที่อุ้มโตขึ้นไม่ได้คิดมากเหมือนเมื่อก่อนบางทีลึกๆอาจจะรู้สึกว่าเราเศร้าเขาคงเห็นในจุดนั้นแล้วอยากให้เรายิ้มได้หัวเราได้เขาเคยเห็นอุ้มตั้งแต่เด็กๆเขาบอกว่าเห็นอุ้มในเวอร์ชันนี้เขาภูมิใจมากแล้วอารมณ์เขาเหมือนขอโอกาสที่จะดูแลคุณและดิสนีย์เขาพอจะมีโอกาสนั้นไหม อุ้ม โอกาสแบบไหนเอาจริงๆสิบกว่าวันที่อยู่ด้วยกันมันไม่ได้มีความรู้สึกในเรื่องของความรักแบบผู้หญิงผู้ชายที่รักกันแบบเรื่องเพศเรื่องเซ็กเรื่องความฟุ้งฟริ้งหัวใจสีชมพูไม่รู้สึกแบบนั้นแต่มันรู้สึกอบอุ่นหัวใจที่เรามีคนที่ไว้ใจได้พูดคุยได้แล้วก็ดูแล support ซึ่งกันและกันได้มันเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นมิตรภาพที่ดีแบบนี้มันดีที่สุดแล้ว พอเราไปกับแฟนเก่าแบบนี้เหมือนกับเราให้ความหวังหรือเปล่า อุ้ม ไม่ได้ให้ความหวังนะคะเราสองคนไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะกลับมารักกันมา return มาดูแลเป็นแบบแฟนมันเหมือนเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนสนิทเป็นพี่ชายที่อบอุ่นที่แสนดีเป็นลุงของน้องดิสนีย์มันเป็น feel แบบนั้นมากกว่าสำหรับอุ้มนะ ถ้าเอ็กดูอยู่อยากจะบอกอะไรเขา อุ้ม ขอบคุณพี่เอ็กมากๆเลยสำหรับการดูแลที่ดีการ support ความรู้สึกซึ่งกันและกันช่วยเหลืออุ้มมากๆถ้าไม่มีพี่เอ็กก็ลำบากมากๆเราไม่สามารถยกกระเป๋าคนเดียว ยี่สิบถึงสามสิบ โลได้ไหนจะลูกอีกรถเข็นอีกไหนจะทำกับข้าวให้ลูกอีกคือพี่เอ็กก็คือเป็นพ่อครัวเป็นหัวหน้าไกด์เป็นตากล้องคือเป็นทุกอย่างในทริปนั้นเลยซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเปิดคลิปเอ็กถ้ามีโอกาสได้ดูแลอุ้มกับดิสนีย์ก็จะเต็มใจดูแลครับอุ้มขนลุกแล้วเธอจีบฉันเหรอเอ็กเป็กกี้เธอถามเอ็กแบบนี้ฉันขอถามกลับเธอดูไม่ออกเหรอลักขณาณตอนนี้โสดหรือเปล่า อุ้ม มีคนมาจีบเรื่อยๆมีคนคุยอุ้มเป็นคนที่เหมือนจะดูเจ้าชู้แต่อุ้มเป็นคนที่คุยทีละคนถ้าคนนี้คุยแล้วมันไม่ work ก็ตัดจบไป เห็นนิวเคลียร์ออกมาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าหนุ่มใหม่ของอุ้มหล่อแซบงานดีอยู่ในวงการบันเทิงเป็นตัวท็อปด้วย อุ้ม ทิ้ง bomb ให้พี่มากเอาทีละข้อหล่อไหม อุ้ม ถือว่าเป็นสเปค งานดีไหม อุ้ม เป็นผู้ใหญ่ค่ะอยู่ในวงการ อุ้ม ไม่ค่ะคนนอกวงการไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวงการเลย แสดงว่าคนนี้เข้าวินที่สุด อุ้ม ก็คุยกับพี่เขาคนเดียวตอนนี้ เห็นว่าเข้าทางคุณนิวเคลียร์เลย อุ้ม เขาถามน้องว่าพี่สาวโสดจริงไหมเหมือนเห็นข่าวนิวบอกโสดจริงเขาบอกขอจีบได้ไหมนิวก็บอกเอาดีถ้าพี่คิดว่าแน่ใจมั่นใจว่าพี่โอเคก็ลองจีบดูติดหรือเปล่าอันนี้นิวไม่รู้นะ ถือว่านิวเป็นแม่สื่อ อุ้ม ก็ไม่เชิงแม่สื่อแต่ก็อนุญาตให้เข้ามาคุย เจอกันได้ยังไง อุ้ม เจอกันโดยบังเอิญไปงานได้เจอกันมีการแนะนำตัวกันอุ้มก็ไม่ได้อะไร คนนี้คุณนิวเคลียร์เขาเชียร์ไหม อุ้ม จริงๆนิวอยากให้อุ้มใช้ชีวิตให้เต็มที่ไปเลยเธอโสดให้นานที่สุดเท่าที่จะโสดได้ฉันจะพาเธอไปเที่ยวใช้ชีวิตให้เต็มที่แต่ถ้ามีจังหวะได้เจอคนที่มันโอเคคุยกันแล้วมันได้ใจมันก็ไม่แปลกถ้าเราจะศึกษาดูใจหรือคุยกับเขา คุยกันมานานหรือยัง อุ้ม ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ความน่ารักของเขารีวิวหน่อย อุ้ม อุ้มเชื่อเรื่องมูเตลูมากแล้วเป็นคนที่เชื่อเรื่องหมอดูประจำตัวมากอย่างที่เคยบอกหมอดูที่ทักอุ้มสมัยเรื่องพี่บอลพอจะมีความรักครั้งใหม่เขาสั่งห้ามเปิดถึงความรักครั้งใหม่เดี๋ยวมันจะพัง เขาให้ปิดไปนานเท่าไหร่ อุ้ม จนกว่าจะถึงวันเกิดอุ้มปีนี้ซึ่งมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปซึ่งอุ้มก็ไม่รู้ว่าวันนี้อาจจะโอเควันข้างหน้าอาจจะไม่โอเคบางทีอาจจะถึงวันเกิดหรือไม่ถึงวันเกิดอันนี้เราก็ไม่รู้ไม่ได้กำหนด คนนี้ไปเจอกันที่พระแม่ลักษมี อุ้ม ใช่ค่ะ ไปเจอกันยังไงในบรรยากาศนั้น อุ้ม ไปไหว้พระแม่ลักษมีวันนั้นเป็นวันเกิดพระแม่ลักษมีที่เกสรอุ้มพาน้องดิสนีย์ไปไหว้ก็บังเอิญได้เจอเขา แฮชแท็ก เอ คืออะไร อุ้ม เขาบอกว่าไม่ให้พูดถ้าทุกอย่างมันโอเคมันตกลงปลงใจคบกันมีการขอเป็นแฟนกันเกิดขึ้นหรือตกลงว่าเราเป็นแฟนกันวันนั้นเมื่อถึงฤกษ์ถึงยามที่มันดีแล้วอุ้มมั่นใจในกันและกันอุ้มพูด รีวิวชีวิตช่วงนี้ให้ฟังหน่อย อุ้ม มันผ่านเหตุการณ์ที่หนักที่สุดในชีวิตมาแล้ว แล้วเราก็มีบทเรียนมาแล้วเราก็รู้ซึ่งถึงจุดนั้นแล้วอุ้มไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักแล้วเราเคยคิดว่าทุกอย่างมันจะตลอดไปแต่สุดท้ายมันไม่ใช่มันก็อยู่ในใจเราว่ามันไม่มีอะไรอยู่กับเราไปตลอดชีวิตหรอก นอกจากความรักของครอบครัวพ่อแม่ที่มีให้กับลูกแล้วณตอนนี้ความรักของอุ้มกับดิสนีย์สิ่งที่ดิสนีย์มีให้มันทำให้อุ้มเป็นอุ้มในวันนี้เป็นอุ้มที่ดีขึ้นเป็นอุ้มที่ the best version ของอุ้มเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตการดูแลตัวเอง ทำตัวเองให้สวยทำตัวเองให้เข้มแข็งแข็งแรงเพื่อดวงใจน้อยๆของอุ้มคนนี้ถ้าไม่มีดิสนีย์อุ้มว่าอุ้มคงไม่ได้เป็นแบบนี้ถามว่ามีนิดหนึ่งไหมก็มีนะบางที Facebook มันจะมีรูปเก่าๆขึ้นหรือดิสนีย์จะมีคำถามที่มันกระแทกหัวใจอุ้มมันก็มีแต่ก็ต้องยอมรับความจริงอุ้มไม่ได้สอนลูกให้เป็นทุ่งลาเวนเดอร์จะหลอกลูกเราก็บอกเขาไปตรงๆตามความจริงว่าณวันนี้ปาป๊ามาม่าเป็นแค่เพื่อนกันนะเป็นพ่อกับแม่ที่รักดิสนีย์เหมือนเดิม เขาจะถามทุกครั้งที่มีปาปาจะต้องไม่มีมาม่ามีมาม่าต้องไม่มีปาปา มันก็เจ็บคนเป็นแม่จุกทุกครั้งที่ต้องพูดอะไรแบบนี้กับลูก ตอนย้ายกลับมากรุงเทพปรับตัวเยอะไหม อุ้ม เอาจริงเราไม่ได้ปรับอะไรเพราะเป็นคนกรุงเทพมหานคร เพียงแค่ไปแต่งงานแล้วอยู่ที่นั่นเจ็ดปีแต่มันจะปรับเรื่องความรู้สึกมากกว่าพอเราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นานๆเราจะมีความเกรงเกรงใจมันไม่ใช่บ้านของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกลัวว่าลูกเราจะไปวุ่นวายคือมามายกห้องนอนนอใหญ่ให้อุ้มกับน้องดิสนีย์นอนแกก็ไปนอนห้องเล็กๆด้วยความรักลูกแกก็ยกห้องให้พื้นที่ในบ้านที่เป็นของพ่อกับแม่ก็กลายเป็นของดิสนีย์มันกลายเป็นความอบอุ่นที่มันเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกเราที่มันต้องปรับตัวพอเราอยู่กับครอบครัวคนที่เรารักจริงๆก็เลยทำให้เราก้าวผ่านไปในแต่ละวันได้ แต่มันก็มีช่วงใจหายบ้างคนอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีพอลูกมาถามถึงมันก็ลำบากนิดนึง ติดตามชมรายการคุยแซบโชว์ทุกวันจันทร์วันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด Facebook Page คุยแซบโชว์รับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Orange Mama.